ตอนนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับ FST Channel นะครับ ก็ตอนนี้อยู่LINEเกมเศรษฐีนะครับ ก็เป็นการตัวละครมาใหม่ด้วยนะครับ ก็สาวน้อยแปรแกสไตล์สุดน่ารักนะครับ Sparky Frankie มาแล้วนะครับ สัมผัสพลังของเขาได้แล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็มีออฟ ไอจะเป็นมี costume นะครับ1-2นะครับ มี 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือเมื่อ เริ่ม turn ของฉันนะครับโอกาส 60% นะครับ สร้าง landmark ทันทีและเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็แบบที่ 2 นะครับ เมื่อทอยลูกเต๋าและฝ่ายตรงข้ามผ่านนะครับ ผ่านหน้าฉันนะครับโอกาส 30% เอ้ยทุย 50% นะครับ บังคับจะไปยังพื้นที่เกาะร้างนะครับ โอเคครับ เราดูนะครับ Sparking Frankie อีเวนต์นี้จนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวไปดู ตัวละครใหม่ครับ EVO กับตำนานนะครับ ก็อยู่ที่ตำนานดีกว่านะครับ เมื่อ skill ที่ 1 นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส 55% หรือ 85% ครับ อัญเชิญ จากนั้นสร้าง landmark อัตโนมัติ ดึงหน้าหลัง4ช่องนะครับ แล้ว skill ที่ 2 นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ หรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 90% นะครับ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ ปรโลกนะครับ ในแถวดังกล่าวนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตก landmark ของเรานะครับ โอกาส 80% นะครับกักขัง2สบู่นะครับ โอกาส 70% นะครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันนะครับ แล้วเรามาตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส 75% ครับ ย้ายฟองนะครับ ไปยังพื้นที่ใกล้ ที่สุดของฉันภายในแถวนะครับ เข้าเป็นที่แสดงผลนะครับ มันมี เลด บัตรอัญเชิญโคลน S บวกนะครับ โอ้โห แพ็กการ์ซูเปอร์อีกแล้ว เอาอีกแล้วแบบนี้ เดี๋ยวไปดูที่ร้านค้านั่นไงว่าแล้วนะครับ เป็นแพ็กการ์ซูเปอร์นะครับ โอ้โห ยากคือเก่านะครับ ก็อีเวนต์นี้น่าจะผ่านก่อนเพราะเพชรก็เพิ่งไปหมดอีเวนต์ที่ผ่านมาเองนะครับ หมดไปไอ้ ที่ข้างล่างนี่นะครับ เหลือหมื่นกว่าเพชรแล้วครับ ส่วนอีเวนต์นี้จะผ่านก่อนนะครับ อันนี้เป็นแพ็กการ์ดตัวละครใหม่นะครับ ให้เราเติมซื้อเอานะครับ ไงที่ข้างล่างสำหรับตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็แสงตำนานนะครับ แล้วก็มีเอฟมี costume ด้วย โอเค อันนี้แพ็กการ์ดฮาโลวีนนะครับ เราจะซื้อได้เลย มีลูกเต๋ามาใหม่ซะด้วยเหรอ180 บาทเดี๋ยวค่อยซื้อทีหลัง นี่ลูกเต๋ามาใหม่ คงจะไม่มีอะไรฮะ ผมก็รอลูกอมดาวอยู่นะครับยังไม่มาเลย มีอะไรเซอร์ไพรส์อ่ะ อ๋อโอเค เดี๋ยวไปดูที่ อีเวนต์กันดีกว่านะ นี่ตัวละครใหม่นะครับ Sparking Ferking นะครับ อีเวนต์ที่1นะครับเมื่อถึง เรตติ้ง Sparky Ferking S บวกเวล30และการันตีระดับ รับระดับ EVO ถ้าเราอัพนี้เวล30ก็การันตีได้รับ EVO นะครับ เคล็ดลับวัตถุดิบเสริมพลังนะครับลูกอมฟักทองของฮาโลวีน สามารถรับได้จากอีเวนต์การรวมแบบฟิต อ๋อนี่นะอ๋อนี่ ไอตัวนี้นะครับจะแจกฟรีอะนะครับเนี่ยเรตติ้ง แจกอุ้ยโอ้โหยังต้องซื้อแบบ ถ้าใครมีงบพอหรือแบบเยอะนะก็สามารถซื้อได้นะครับ แสงตำนานนะครับ3ใบนะครับจะได้นี่มาเลยครับ อีเวนต์การ์ดตัวละครใหม่เลยนะครับ ส่วนที่ใครยังไม่มีงบก็หานี่เลยครับก็เหมือนเดิมนะครับ หานี่เลยรูปแบบ สายเหมือนเดิมนะครับก็คือการ์ด A บวกนะครับเงาของ นี่ครับ ลูกอมฟักทองนะครับแล้วก็ลูกอมฮาโลวีนแล้วก็ฟักทองฮาโลวีนนะครับจะได้พวก S มานะครับ S ก็5ใบเหมือนเดิมแล้วก็ A บวกเงาฟักทองนะครับของฮาโลวีนซุปเอฟเฟกต์นะครับ1ใบนะครับ นี่ก็ A บวกก็5ใบ โอ้โห นี่ยากสัวบอกเลยว่ายากมาก แล้ว อีเวนต์อัปเดตตำนานเดี๋ยวฉลองฮาโลวีนพบกับตัวละครสุดฮิต แบบอัปเกรดตำนานนะครับก็จะได้อะไรอ๋อจะได้พวกนี้มานะครับ การ์ดนี้มา1ใบ มีอะไร10ตัวหัว ตัวที่เราไม่เคยได้นี่หว่า สัปดาห์ที่2นะครับ เวล1ถึงเวล100ครับก็ประมาณนี้ครับไปถึงเวลก็ สามารถรับได้นะครับแล้วก็เวล101ถึง250นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำภารกิจให้ถึงสัปดาห์ที่4นะครับเพื่อนำไปแลกเปลี่ยนเป็นของวันโบนัสพิเศษนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเวลไป100กว่าเนี่ยมันจะทำภารกิจแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวภารกิจอะไรอะ ไปดูก่อน อ๋อยังไม่มา เลยนะครับภารกิจ ไปดูของจดหมายกัน มารับแล้วกัน โอ้ได้เอลูกอมฮาโลวีนเอามาแล้วภารกิจ สัปดาห์ที่2โอเครับแล้ว โอเค หนึ่งเกมหนึ่งเกม นี่2ใบ โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าตัวละครดูก่อนเป็นยังไงวะ แบบนี้ skill ก็ผมก็บอกแล้วนะครับเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ก็โหดอยู่นะครับเป็นสายล้มละลายนะครับโอเค ใครที่เน้นสายล้มละลายก็สามารถหาจัดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปรับการ์ดตัวละครฟรีก่อนนะครับ นี่วะ โอเคนี่นะครับ เดตเติ้ลนะครับ โอเคได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วต่อไปที่อีเวนต์นี่ได้มาแล้วนะครับ ถ้าเราจะซื้อการ์ดแสงตำนานมัน3ใบ มันราคากี่บาท เดี๋ยว เนี่ย3ใบพอดีแสงตำนาน มัน3ใบอะต้องการ3ใบโอ้350เกือบพันนะอะ ตีไปก็กับ1,000ไป เกือบ1,000อะก็ คุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็มา รีวิวนะครับ คร่าวๆครับของอีเวนต์ เอาเปิดมาฟุกได้นี้มาเฉยเลย โอ้โห แพ็กการ์ดธรรมดาเนี่ย โอเคก็มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้กันนะครับอันไหนที่พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้ววันที่30เฮ้ย โหได้เอสบวกเลยเหรอ อีโวเรซิ่ง ยังมารู้อมอีกโอ้ฟุกเลยเปิดมาได้เฉยเลยเว้ย ถ้าดูไม่ผิดนะ มันบอกว่า แต่ ไม่ใช่ว่า พอถึงวันที่ 30 นะครับ ก่อนปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค ภารกิจอันนี้ถึงวันที่ 30 ตุลานะครับ ก็รีบเลยนะครับ มีเวลา 7 วันนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก่อนปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ เผื่อมีอะไรน่าสนใจมาใหม่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้กันครับ ใครที่ชอบดูแล้วก็ยังฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ โอเค อีเวนต์นี้ผมก็ยังไม่ น่าสนใจนะผ่านก่อนแล้วกันนะครับ ผมรออีเวนต์ลูกอมดาวนะครับ ไม่ต้องสะสมไปเรื่อยก่อนนะครับ เพราะ แลกการ์ดตัวละครตำนานทั้งทีมก็10,000 180,000ขึ้นไปนะครับลูกอมดาวนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 120,000ก็ขายแค่ 60,000นะครับ โอเค เราไปก่อนแล้วกันนะครับ อีเวนต์ลูกอมดาวนะครับยังไม่มาเลยครับ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะ